ครับวันนี้เราจะมาดูที่ตู้อัญมณี ดอกไม้นำโชคครับซึ่งเป็นดอกไม้นะครับที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติบนโขด หินนะถ้าจะมองสำหรับสายตาบุคคลโดยทั่วๆไปแต่โดยความเป็นจริงแล้วทั้งตัวดอกไม้เองแล้วก็ตัวหินนี้นะครับเป็นอัญมณีซึ่งมีชื่อในภาษาไทยว่าโกเมนแล้วก็มีชื่อในศัพท์เทคนิคทางภาษาอังกฤษว่าการ์เน็ตนะครับอันนี้จะเป็นดอกไม้ที่นำโชคในความเชื่อถือของทางวิชาฮวงจุ้ยนะครับว่ามันมีพลังสามารถที่จะดลบันดาลให้เกิดโชคเกิดลาภแก่ผู้ที่ได้รับพลังหรือแม้แต่เพียงได้มาพบเห็นนะฮะดอกไม้นี้เนี่ยมีอยู่8ดอกซึ่งตรงกับภาษาในทางฮวงจุ้ยนะครับว่าปา ซึ่งเพี้ยนไปเป็นคำว่าโชคคือฟา เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าใครได้เข้ามาพบและเข้ามารับพลังก็จะประสบกับความโชคดีมีลาภนอกจากนี้แล้วเนี่ยคุณสมบัติพิเศษของอัญมณีการ์เน็ตหรืออัญมณีโกเมนนี่นะครับยังมีความสามารถในการให้ได้รับชัยชนะให้ได้อยู่รอดปลอดภัยไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามมีวิกฤตการณ์อะไรก็ตามหากแม้นว่าได้มีส่วนชิ้นส่วนของตัวโกเมนหรือการ์เน็ตนี้ติดตัวก็เป็นเครื่องรับประกันว่าเขาเนี่ยจะกลับมาถึงอาคารสถาน บ้านเรือนของเขาเนี่ยด้วยความปลอดภัยหากถ้ามีการไปขึ้นลงขึ้นศาลนะครับแล้วได้มีการติดตัวเอาไว้ มีโกเมนติดตัวเอาไว้เขาก็จะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะนะครับจากการพิจารณาคดีครับ รูปภาพดอกไม้8ดอกถ้าจะเอามาเปรียบเทียบกับโกเมนที่เห็นอยู่นี้นะครับที่ซึ่งเป็นดอกไม้นำโชคนี้ มันเทียบกันไม่ได้นะครับว่าการที่จะเอาภาพอื่นมาทดแทนนะครับอันนี้เทียบกันไม่ได้เลยเพราะว่านี่คือพลังของอัญมณีถ้าแม้ว่าเราต้องการเกิดมีโชคมีลาภ แล้วเราก็ไม่มีโอกาสที่จะมารับพลัง นะครับหรือมีดอกไม้โกเมนที่เป็นอัญมณีแบบนี้ เราก็อาจจะทำ นะฮะขึ้นมาโดยการสร้างโชคลาภขึ้นมาขึ้นกับตัวเองเนี่ยด้วยการเขียนเลข8เอาไว้ บนตัวหรือใส่สิ่งของหรือใส่เศษกระดาษก็ได้พกเอาไว้บนตัวนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีโชคดีเล็กๆเกิดขึ้น เลข8นี่เป็นเลขนำโชคครับเป็นเลขแห่งวาสนาเป็นเลขแห่งโชคลาภเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะมีเลขประจำตัว ทะเบียนรถหรือแม้แต่เบอร์โทรศัพท์เนี่ยหากเราลงท้ายด้วย8เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่มีโชคดีมีลาภครับ สามารถที่จะติดตัวไว้ได้ตลอด